Hello มีสัญญาณไหมเปลี่ยนมุมแล้วจะไปอยู่แล้วเนี่ยแต่ก็เดี๋ยวคน ว่าจะดาบอกแล้วว่าจะมากินเพิ่มแล้วก็ไม่กิน มีสัญญาณไหมบอกหน่อยรำคาญผมจังเลยอะ อยากจะเหน็บผมมาก เอาผมเก็บก่อน ยางฉันก็สวยๆแกยาง หนังยางรัดแกง รำคาญผมอะ ผมเย่ โอเคเขายังชั่วเพราะว่าตอนนี้โซดาขับรถอยู่หลงทางไป1 ชั่วโมงแล้วยังไม่ถึงที่หมายเลยลักษณะ จะไป ไหนไม่ทันแล้ว แต่ว่าก็ยังหาเรื่องจอดเข้าห้องน้ำ แล้วก็จะมาถ่ายให้ดูหน่อยนึงแกเอ้ยฉันเนี่ย รักมากนะเนี่ยไม่งั้น ฉันไม่ ลงทุนขนาดนี้ เย่โอเคพอดีว่าไม่อยากจะบอกว่าระหว่างทางกินขนมไปอีก2 ชิ้นแล้ววันนี้กินไป5แล้วแต่ว่าเลือกกินอันที่กินไปแล้วไง คือตอนแรกอยากกินไส้อื่น ตอนแรกอยากกินไส้อื่นมากแต่ว่าไม่ได้ไงจะต้องรีวิวให้คนอื่นเห็นตอนกินไส้อื่นก็เลยกินไส้นมแล้วก็กินไส้นูเทลล่าเพิ่มคือเป็นอันที่รีวิวไปแล้ว คือมาแล้ว ทุกคนโซดาอยู่ตรงห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแล้วโซดาก็จะมาถ่ายเพราะว่าขับรถอ่ะจะไอ้นี่ไม่ได้ไม่อยากจะบอกว่ามีอะไรอีกนี่ ช็อกโกแลต สังขยา แล้วก็นม แล้วก็ อร่อยกว่าเยาวราชเยอะไหมโซดาว่าอร่อยกว่าด้วยความที่แบบ มันเดี๋ยวยังไม่รู้นะแต่กี้กินตอนร้อนๆมันเลยอร่อยมากเนี่ยผ่านมานานแล้ว หายร้อนแล้วเดี๋ยวจะมาชิมว่ายังไงอ่ะอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ครีมชีส แล้วก็เป็นอันนี้นูเทลล่าเหมือนเดิมสั่งเยอะมากซื้อเยอะที่สุดในโลก แล้วก็เนย butter peanut butter แล้วก็ยังมีตรงนี้อีกที่จะกิน มี แฮมชีส ล็อกรถด้วยค่ะอ๋อล็อกค่ะล็อกค่ะ แล้วก็มี smoked salmon อีกอันหนึ่ง คือเดี๋ยวจะชิมให้ดู อยากให้ชิมรสอะไรระหว่าง peanut butter แล้วก็สังขยา ดูนุ่มนิ่มใช่นุ่มนิ่มมาก นิ่มมากนิ่มมากกว่า ร้านไหนเขามาไม่ทันอีฟย้อนไปดูไลฟ์พี่ก่อนหน้านี้นะพี่ไปถ่ายที่ร้านปังเด็ด ร้านปังเด็ดอยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์ข้างหลังห้างสีลมคอมเพล็กซ์นี่ ปังเด็ดไปดูใน IG ก็ได้แท็กไว้ให้แล้ว มีไลน์ด้วยนะปังเด็ดภาษาอังกฤษแล้วก็ Facebook ปังเด็ดภาษาไทย IG ก็ภาษาอังกฤษ เบอร์โทร 097-292-7513 ที่ร้านน่ารักมากเขาจะยุ่งๆแต่ว่าเขาก็ดูแลเราดีมาก สังขยา peanut สังขยา หลายๆคนอยากให้ชิมสังขยา peanut ที่ร้านน่ารักมากโซดานะ คือ สั่งเพิ่มอีก3ก้อน หรือว่าตอนที่กินที่ร้าน3ก้อนไม่รู้อ่ะเขาไม่เก็บตังค์เพิ่มเขาบอกว่าเหมือนให้โซดาเห็นโซดาช่วยโปรโมทแนะนำน่ารักมากเลยอ่ะ peanut สังขยาของโปรดเหมือน peanut จะเยอะอ่ะเดี๋ยวชิม peanut เลยแล้วกัน โอเค peanut butter เขาจะมีวิธีกินให้ด้วยนะว่า ถ้าเกิดว่าเอากลับบ้านล่ะให้แนะนำว่าให้กินยังไงอะไรเงี้ยเขาจะบอกนี่ peanut butter ก็คือเนยถั่วนั่นเอง อุ้ยน่ากินว่ะ มันน่ากินมากเลยแกฉันโซดาตั้งกล้องลำบากมากโซดาไม่ค่อยอยากยุ่งกับกล้อง นี่แอบใช้ของคุณสบู่หวานนะเนี่ยใช้ที่ตั้งของเขา นี่ peanut คืนนี้ peanut butter อันนี้ช็อกโกแลตอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ครีมชีส เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกล้องแกอย่าหล่นนะเว้ยฉันอุตส่าห์ตั้งนานมากกว่าจะได้ peanut butter จัดไปอย่าไปรอ โซดากินโคตรเยอะกินไป5ลูกแล้ววันเนี้ย โคตรหนักอะลักษณะอ้วนอ้วนอึ่งอ่าง นี่ peanut butter อันนี้ไม่ร้อนแล้วเดี๋ยวจะมาชิมว่า อร่อยไหมเพราะว่า อุ้ยตายห่า จะหกเลอะเทอะไหมวะ ใช้อะไรมาลองวะเนี่ยไม่ชอบอะไรหกหกบนรถ ว้าย ฉันขอโทษฉันบอกแล้วฉันมีปัญหากับกัน อุ้ยขอโทษทุกคนโซดาแบบบอกแล้วว่ามันที่ตั้งมันลำบากมาก คือที่ตั้งมันแบบ มันลำบากมากๆมันตั้งยากมากโซดากรีดดังมาก ทำยังไง โอเคโอเคโอเคอย่าตกใจโซดานะโซดาอยากหาที่รองอ่ะแต่มันแบบ อุ้ยทำไม่ได้ว่ะ ทำยังไงดีวะโซดาแบบกลัวหกเลอะรถอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ทำยังไงดีวะแม่งก็ไม่ได้ว่ะ ตกใจดิไอ้นั่นจะหล่นอ่ะ อ่ะมาชิมละ หกก็หกวะ โอ้ยหกเลอะรถไม่ชอบเลย ลืมเอาอะไรที่ตั้งปูไว้ นี่ peanut butter หอมมากหอมแบบหอมถั่วมาก ขนมปังนุ่มมาก มันหายร้อนแล้ว แต่มันยังนิ่มอยู่ มันยังนิ่มอยู่โซดาว่าที่เนี่ยเด็ดอยู่นะเพราะว่าเยาวราชอะแป๊บเดียวมันจะแข็งเลย แต่ขนมปังมันจะเป็นอารมณ์อย่างนี้นะ มันยังมีความฟูๆอ่ะ ทีเด็ดนะอร่อยเลย หาของกัน เอานี้มาลองหน่อยนึง หาอะไรมาลองนิดนึง นี่ คือ ขนมปังจะยังมีความนุ่มอยู่เยอะเหมือนกัน ชิ้นละประมาณ เขาบอกว่า25ถึงเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เนยถั่ว ชนะ แปลว่าชนะว่ะ ปังมันนุ่ม นุ่มมาก ถ้าไส้มันมีแบบ เยิ้มมาถึงข้างล่างสุดๆนะที่สุดเลย อร่อยมาก ชิ้นละประมาณ25 20 ถึง 25แต่ว่าโซดาเลือกเอาขนมปัง ที่เป็นโฮลวีต จะเพิ่มเป็น3 บาทคือถ้าเอาขนมปังธรรมดา ก็จะถูกกว่านี้3 บาทเพราะขนมปังโฮลวีตจะนุ่มกว่าเพิ่มเงินอีก3 บาท ติดฝน ติดฝนไปดูบีไป โซดาก็ฝนตกหนักมากแล้วตอนนี้หยุดแล้ว หมดไปแล้วกับนูเทลล่าเอ้ยไม่ใช่กับ peanut butter มันอร่อยดีนะเดี๋ยวขอชิมอีกแล้วกัน ฉันก็เป็นคนหุ่นดีอะ ลักษณะจะอยากจะลดความอ้วนเพื่อจะไปเชียงใหม่ พัง พังพินาศค่ะอย่าไปรอสังขยามาดิมาดิมาดิ ต่อด้วยสังขยาเลยครับพี่น้องครับ แล้วให้เลือกทำไมวะกินแม่งหมดอะ เยาวราชแย่แล้วน่ะคือเยาวราชอะเมื่อก่อนอร่อยเพราะว่าลุงเขาปิ้งเองเขาใช้เวลาในการปิ้งอะที่มันพอเหมาะแต่พอหลังๆขายดีมากคนอื่นปิ้งก็ปิ้งแบบอาจจะปิ้งแบบไม่ถึงจุดหนึ่งของขนมปังมันก็เลยทำให้มันอร่อยลดลงแต่ถามว่าเยาวราชอร่อยไหมอร่อยค่ะ ซื้อมาจากสีลมคอมเพล็กซ์ค่ะข้างหลังสีลมชื่อร้านปังเด็ดกำลังฮอตเลยนะถ้าจะซื้อต้องสั่งก่อนล่วงหน้า1 วันนะจ๊ะ ปังนุ่มมากปังไม่แข็ง แต่ถ้าเกิดใครชอบกรอบๆให้สั่งที่ร้านว่าเอาแบบปิ้งเยอะๆแต่ต้องกินเลยเดี๋ยวนั้นเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแข็ง อร่อยมาก กินหมดไปอีกอันแล้วค่ะวันนี้ กินมา5 6 6พีนัท7 7ละ อันที่7ดูพิสดาบ่อยติดคำว่าหนัก ไปเลยจริงเหรอ โอ้ยแกเอ้ยฉันก็ฟินเนาะขนมปังยังนุ่มอยู่อะ แต่ว่าไม่โดนไส้ฉันไม่อยากกิน เป็นคนนิสัยไม่ดี กลับบ้านเร็วๆนะยังไม่กลับค่ะเพราะว่ามีนัดกับพี่ปุ้ยและแยมเอาไว้ ยังสงสัยจะแบบ ไปช้าแน่อุ้ย5 โมงแล้วว่านี่จะไปทำหน้านะเนี่ยแกเอ้ยฉันอดไปทำหน้าแน่เลยว่ะ เพราะฉันรถติดหลงทางไป1 ชั่วโมง เอาสตรอเบอรี่ จะทานข้าวด้วยไหมวันนี้แน่นอนเพราะเดี๋ยวไปร้านอาหารต้องกินข้าวแน่ แต่ต้องพักยกนิดนึง อันที่7แล้วนะเนี่ย ไม่อ้วนหรอ ไม่กลัวอ้วนหรอ ก็กลัวเหมือนกันอะแต่ว่าอยากกินอะ หลงอีกแล้วเหรอ ไม่เคยไม่หลงเข้ากรุงเทพไม่เคยไม่หลง หลงทุกครั้ง ทุกครั้งจริงๆ ไม่รู้เป็นอะไรกับการหลงทางบ่อยมาก ลูกที่8สตรอเบอรี่ครีมชีส เฮ้ยแกเป็นคนอะไรวะแกเป็น ชูชกป่าวะเนี่ยแกเนี่ยโซดาลูกที่8เปรี้ยว เปรี้ยวหอมหอม ชิมไม่หมดดีกว่าจะได้ชิมอย่างอื่นอีกสตรอเบอรี่ครีมชีสจะออกเปรี้ยวๆ บีเก่งเนอะ ไปไหนคนเดียวได้เยาวราชกับอันนี้อันไหน คือมันคนละแบบนะเอาจริงๆแล้วอันนี้จะเป็นขนมปังที่นุ่ม อันนั้นจะเป็นขนมปังที่แบบแบนๆกว่าแห้งๆกว่า อร่อยคนละแบบแต่ว่าถ้าใครชอบนุ่มอ่ะอันนี้คืออันนั้นน่ะร้อนๆและอร่อย พอเวลาผ่านไปแป๊บนึงจะอร่อยน้อยลงเยอะ แต่อันเนี้ย จะอร่อยในตอนร้อนๆมากแล้วพอเย็นแล้วก็ยังอร่อยอยู่แต่ลดลงไปแต่คือเยาวราชจะแบบพอนานๆเข้าจะไม่ค่อยอร่อย ยอมสตรองจริงๆ เดี๋ยวลองชิมรสอื่นอีกจะได้ชิมหลายๆรสเดี๋ยวเราไปแกะกิน คนเดียวแล้วทุกคนก็จะไม่รู้ไงว่าเป็นยังไงสตรอเบอรี่จะออกเปรี้ยวๆหอมๆครีมชีส แกลองอันนี้กันเถอะว่ะ ลอง อะไรวะ แฮมชีสแฮมชีส วางมาไม่ทันบีฟินฟินโคตรอะ มา นี่อะไรวะ แฮมชีส เป็นแบบว่าใช้แบบ เหมือนมอสซาเรลล่าชีสอะ ลูกที่9แต่กินยังกินไม่หมดนะจะได้ลองชิมหลายๆไส้ เขาได้กำไรไหม ก็เราก็ไม่มั่นใจอ่ะขายถูกเนาะ พี่โซดาตัวจริงต้องหลงทางไม่งั้นตัวปลอมถูกต้องถ้าโซดาไม่หลงทางไม่ใช่ ชีวิตนี้หลงทางทั้งวันทั้งคืน ที่ที่ไปบ่อยๆซ้ำๆซากๆก็หลง อันนี้แฮมชีสอร่อยดีว่ะ แต่แฮมชีสอะต้องกินตอนร้อนๆเพราะว่าชีสมันจะได้ยืด ถ้าเรากินตอนนี้มันจะไม่ยืด อร่อย เขาจะมาเก็บเงินใช่ไหมวะมันจอดรถนานเนี่ย เขาให้จอด15 นาที กินช็อกโกแลตอีกอันหนึ่งจะได้ชิมหลายๆรสว่าช็อกโกแลตมันอร่อยปะ เขาไม่งง เขาไม่งกไส้เนาะไส้ดีๆอ่ะ แล้วร้านน่ารักมากเลยอ่ะมีการให้ฉันฟรีด้วย3 ชิ้นแกเอ้ยก็ยังจะให้ฉันฟรีเนาะ ช็อกโกแลตเข้มข้นมาก ขมๆนิดๆพี่สราจะไปไหนต่อจริงๆจะไปทำหน้า ก่อนหน้าแหกมาก แล้วก็พอทำหน้าเสร็จจะไปหาพี่ปุ้ยกับแยมละ ใกล้แล้ว ยางมัดผมเก๋มากน่ารำคาญผม อร่อยดี พี่ชอบกินหรือครับเห็นกินได้ กินได้กินได้ค่ะ ไม่ได้ป่วยค่ะกินได้ หกหมดแล้วเนี่ย พี่โซดาพรุ่งนี้หนูสอบอวยพรหน่อยขอให้สอบผ่านนะคะขอให้ทำออกมาแล้วแบบ เหมือนดีดีตามที่คิดเอาไว้ ไม่ไปฉีดวิตามินหรอคะวันนี้ จะไปทำหน้าแบบเป็นผื่น แต่ว่าเหมือนจะไม่ทันเพราะหลงทางไปชั่วโมงนึง นี่5 โมง ยังไม่ถึงเลย เดี๋ยวคำนวณก่อน ไส้เยอะฟินไหมฟินเนาะพอละโซดาจะไปละเพราะว่าเดี๋ยวโซดาไม่มีท้องไว้กินข้าวแล้วเนี่ย โซดาต้องไปกินข้าวต่อ หวัดดีลูกพี่หวัดดีค่ะคนน่ารักสวัสดีค่ะ อือหือไส้โคตรเยอะลองดูนะอร่อยดีร้านเนี้ยแต่ว่าต้องสั่งก่อนล่วงหน้า1 วันนะ เขาขายดีมากเขาจะต้องแบบให้จองล่วงหน้า แล้วก็ถ้าชอบขนมปังที่นุ่มๆให้สั่งแบบโฮลวีตเพิ่มเงินอีก3 บาท วันนี้โซดาซื้อเยอะมากเนี่ย ข้างหลังรถอีกแบบเป็นกองอ่ะ ดู สมบัติฉัน แล้วข้างหลังอีก ซื้อกลับบ้านอีกโคตรเยอะอะซื้อเยอะมาก เยอะแบบทำไมถึงเยอะขนาดนั้นวะโซดาเอ้ยลูกเราประมาณ25 บาท25 บาท20 บาท30 บาท แต่ฉันซื้อได้ประมาณเกือบพัน ซื้อไปฝากเขาด้วย แต่มันถูกมากเลยนะ แนะนำเลยว่าดี เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะกินแม่งแต่ไส้ได้ป่าวะ ไลฟ์ตอนทานข้าวได้ไหมถ้า มีสัญญาณโซดาจัดให้ค่ะเพราะว่า โซดาเตรียมพร้อมอยู่นะถ้าเกิดไลฟ์ได้แบบ ถ้าเกิด ทุกคนที่อยู่ที่ไปด้วยกันอ่ะไม่อึดอัดในการไลฟ์ของโซดาโซดาจัดให้เตรียมมาแล้ว ของน้องพลอยแฟดสองหน้าเพราะถ้าไปร้านอาหารบางทีมันมืดๆบางทีไปร้านอาหารมืดๆตื้อๆโซดาก็เอาแฟดมา มันเก็บได้กี่วันอุ้ยโซดาลืมถามเลยว่ะ เฮ้ย จะลองดูดิว่า มันมีบอกมันจะมีกระดาษบอกนี่ กระดาษอยู่ไหนวะ ขอบอกว่าไส้อะไรรู้ไหมอร่อยไส้นูเทลล่าอร่อยมากไส้แฮมชีสอร่อยไส้นมอร่อย แล้วก็ smoked salmon อร่อย ประมาณเนี้ยที่ชอบนะ เอาแล้วกระดาษเขาหายไปไหนวะกระดาษที่บอกแจกแจงเรื่องราวเกี่ยวกับ ขนมอ๋อเจอแล้ว เฮ้ยแกอย่าทำหกเลยป่ะโซดา แกทำหกเลอะรถหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวดูดิว่ามันเก็บได้กี่วัน นี่เขาบอกว่าควรรับประทานภายใน2 ชั่วโมงอุ้ยแต่ก็ไม่ได้บอกนี่หว่าว่าเก็บได้กี่วันเขาไม่ได้บอกอ่ะ พี่บีไปไหนต่อไปนัดกับพี่ นัดพี่ปุ้ยพี่แยมว่าเพื่อนๆเอาไว้อะค่ะ มี delivery นะ สั่งได้นะจ๊ะแต่ต้องบอกก่อนล่วงหน้า1 วันนะจ๊ะ โซดาบอกที่เก็บไว้ในตู้เย็น ชอบทรงสังขยา สังขยาอร่อยนะคะใช้ได้เลยสังขยาจะเป็นสังขยาสีเขียวๆแต่ว่าสังขยาของที่เยาวราชจะเป็นสีส้มๆเขาจะเป็นคนละแบบแต่ถ้าสังขยาอร่อยมากๆต้องยอมมนนมสดเนาะ เขาน่าจะมีไส้เผือกวะ ทำไมไม่มีวะ ระวังมดขึ้น <laughs> เดี๋ยวจะไปแล้วนะเหมือนกับว่าที่ปั๊มน้ำมันเขาให้ถ่ายเอ้ยให้เขาจอดได้ไม่นาน ครีมชีสก็ดีอ่ะใครชอบครีมชีสอ่ะแบบ เนี่ยครีมชีส เดี๋ยวฉันก็กินหมดเลยวันนี้กินไปกี่ลูกแล้ววะเนี่ยกินหนักมากเลยโซดาแล้วพรุ่งนี้น้ำหนักขึ้น8 โล เปรี้ยวๆครีมชีสหอมๆแต่นูเทลล่าดีมาก อร่อยว่ะเดี๋ยวแม่งจะกินให้หมดเลย แต่อุตส่าห์มาถ่ายให้ดูเพราะว่าอะไร เพราะว่า เดี๋ยวขับรถแล้วถ่ายไม่ได้ก็พยายามจะกินไส้ที่ถ่ายไปแล้วนะแกเอ้ยฉันน่ะอยากแกะกินอย่างอื่นมากแต่ไม่เอาไม่เอา เดี๋ยวไว้ถ่ายให้คนอื่นดูจะได้เอาไส้อื่น พี่โซดาต้องเอาไปอุ่นใช่เขาบอกว่าให้เอาไปอบเตาอบบ้านเราก็มี นี่ไงนำไปอบอุณหภูมิ120ประมาณ 1-2 นาทีเอ้ยเขาไม่แนะนำให้เอาไปอบไมโครเวฟเขาบอกว่าถ้าไม่มีเตาอบแบบขนมอ่ะก็ให้เอาไปจี่ที่กระทะไฟอ่อนๆเหมือนที่สดาบอกอะว่าครัวซองไทยากิอะ ให้เอาไปจี่แล้วมันจะอร่อย เดินทางปลอดภัยจริงเดี๋ยวโซดาจะไปแล้วนะทุกคนเพราะโซดา นัดโอ้ยแกฉันยังไม่ได้ทำหน้าฉันก็เป็นลูกลังหนังหมาโอ้ยปวดหัวพูดแล้วเครียดเครียดไปดีกว่าทุกคนรักนะ มัดผมเลิศมันรำคาญผมมากเดี๋ยวโซดาถ้าถ่ายได้โซดาจะถ่ายให้หมดทุกที่เลยที่โซดาไปแต่ว่าเดี๋ยวโซดาต้องไปดูความสะดวกของคนอื่นเขาด้วยเพราะบางทีอ่ะ เขาก็อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้เนาะ แต่ว่าตอนนี้โซดาจัดให้เต็มแล้วเดี๋ยวโซดาจะไปก่อนนะขับรถก่อนนะรักทุกคนนะ เดี๋ยวถ่ายได้จะถ่ายให้นะไปก่อนแล้ว love me love รักนะจุ๊บจุ๊บ